กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝาก เดี๋ยวทำอะไรที่ไหน เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะแต่ที่ตรงนี้พี่อุ๊บอยากให้ทุกคนนะครับ ดู title ใหม่นะฮะ แล้วก็ teaser ตัวใหม่ของละครซิทคอมสนุกสนานแฝงธรรมะ มาหาพาสนุกทางช่อง 9 นะครับ ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 22.00 น.เป็นต้นไป พบกับพศไม่ใช่พศเลยเนาะมาหาสมพงษ์อุ๊บวิริยะครูชาไทย และนางเอกน้องลุงจันทร์ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมาก เดี๋ยวคอยติดตามดูว่าจะมีดาราคนไหนมาสมทบด้วยนะครับ ตอนนี้ดูตัวอย่างนะฮะดูตัวอย่างและ title ของมหาพาสนุกรับรองสนุกสอดแทรกธรรมะ มีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมแน่นอน อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับเอาโพสต์สวยๆก่อนนะครับ ต้องดูกันทุกคนนะครับ
ลุกขึ้นมาในวันใหม่ อยู่ในโลกใบเดิมกับคนมากมาย มีสุขมีทุกข์อยู่ไม่นานก็หาย ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ทะเลาะกัน หัวเราะกัน ร้องไห้กัน มันคงเป็นธรรมดาของการใช้ชีวิต มองเรื่องทุกวันให้สนุกชวนคำทำใจสบายแต่อย่าเก็บมาทำลาย เพราะชีวิตสั้นไปที่จะเป็นทุกข์
มาคุยกันเรื่องธรรมะใกล้ๆกันนะ พวกเราไม่หลอก
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านมหามาคนเดียวเหรือคะ
อ๋อ อีกคนหนึ่งเขาไปสบายแล้วครับ
เด้งดึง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 ดึงดึง
เฮ้ย
โยโยโย
ท่าอะไร 9 9 5 9 9 9 5 9
เดินเยื้องและญาติงามมากๆเลย
ถ้าเกิดมาหาไปอีกสักคนเนี่ยมันจะไม่เหลือมาหาอีกแล้วนะ